สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ และสวัสดี เอฟ ซี ต่างชาติด้วยนะคะ ทุกประเทศนะคะที่มาเป็น เอฟ ซี ของแม่หมอ วันนี้ ก็จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมา ตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ ท่านที่เกิดในราศีมังกรในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดพศอะไรคศอะไรก็ตาม แม่หมอ ไม่ได้ยึด ไม่ได้ยึดเอาพศนะคะ จะยึดเอาแค่วันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เท่านั้นเองนะคะและในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอไม่ได้ เอาเวลาตกฟากมาดูดวงชะตา ไม่ได้เอาลัคนาราศีไม่ได้เอาลัคนามาดูนะคะ แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ ในการทำนาย เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดเวลาอะไรจะจำได้หรือจำไม่ได้ก็ช่างนะคะ เพราะว่าแม่หมอจะไม่เอาเวลามาตรวจเช็คดวงชะตานะคะ แม่หมอจะยึดไพ่ยิปซีเพราะ ไพ่ยิปซีนี้มันจะมีความขลังความฉมังยิ่งนัก และก็ได้ สื่อสารกับครูบาอาจารย์ได้มาช่วยเหลือให้การทำนายได้ถูกต้องแม่นยำฉมังนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้แล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่า ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร เรามาดูโดยสภาพทั่วๆไปแล้วดวงชะตาของท่านนี้ในเดือนพฤษภา ดวงชะตาของท่านนี้โดดเด่นในเรื่อง ความเป็นโชคเป็นลาภ เพราะว่าตัวท่านเองในช่วงเดือนพฤษภานี้ มันโดดเด่นที่ว่าท่านมีพลังจิตพิเศษ ไม่ว่าจะเกิดจากความฝัน ไม่ว่าจะเกิดการคาดคะเนอันใด มันมักจะเกิดเป็นเรื่องจริง มักจะทำอะไรได้ดังที่ตั้งใจปรารถนานะครับ ในช่วงเดือนนี้ไม่ว่าท่านจะจับอะไรทำอะไรคิดการใดก็ตาม มันเหมือนบุญหนุนนำท่านมันจะเป็นอย่างนี้ และนอกจากนี้ช่วงระหว่างเดือนพฤษภานี้ ตัวของท่านนี้ก็เป็นคนที่มีเมตตามหานิยมนักนะคะ มีเมตตามหานิยมมีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัวเลยนะคะ มีเสน่หามาก มีเสน่หาตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ เป็นช่วงจังหวะ ดวงดีมากในเดือนพฤษภานะคะ ที่ผ่านๆมาเมื่อเดือนเมษานั้น ดวงท่านอาจจะยังไม่แจ่มใสฟ้าอาจจะยังไม่เปิดทางพอมาสู่เดือน พฤษภานี้ท่านยิ้มรับความเป็นโชคเป็นลาภได้เลยนะคะ มันมักจะเกิดความเป็นโชคเป็นลาภความสำเร็จเข้ามาทุกช่องทางเลยนะคะ ในช่วงเดือน พฤษภานี้นะคะ ทีนี้ เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตาเรื่องการงานดูนะคะ ท่านที่เกิดในราศีมังกรนี้ ด้านธุรกิจการงานของท่านก็ไปได้ดีไปได้สวยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดนะคะ ธุรกิจของท่านกำลังเริ่มจะไปได้ดี เริ่มจะขยับขยาย หากท่านมีไอเดียมีโครงการอะไรที่จะขยับขยายบริษัทของท่าน ท่านสามารถที่จะลงมือกระทำได้แล้วก็จะเห็นผล สำเร็จเห็นเป็นรูปธรรมได้เลยนะคะ หรือ ท่านที่ เรียนจบแล้วนักศึกษาที่เรียนจบแล้วหากต้องการที่จะไป สมัครงานทำ ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านก็ยังคล่องตัวในการสมัครในการที่จะได้งานทำเหมือนกันนะคะ คือดวงดวงด้านการงานดีนะคะทั้งนักศึกษาและทั้งคนทำงานก็โอเคประสบความสำเร็จดีนะคะไม่ตึงเครียดเลยยังได้เป็นปลื้มในผลงานของตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นเดียวกันนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ด้านธุรกิจของท่านนี้ไปได้ดีไปได้สวยมากๆเลยท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงในด้านธุรกิจการงานของท่านจะมีผู้คนบอกต่อๆต่อกันไปกับสินค้าของท่านทำให้มีผู้คนมากหน้าหลายตา หลั่งไหลมารับใช้บริการท่านมากมายเลยนะคะเป็นช่วงที่ เดือนที่ท่านสามารถที่จะ เป็นว่าสร้างหลักปักฐานได้นะคะ หรือหากท่านที่ยังไม่ได้ลงมือกระทำธุรกิจนะหากมีโครงการเอาไว้ แม่หมอขอแนะนำว่าภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ขอให้ท่านนี้รีบลงมือกระทำธุรกิจของท่านได้เลยนะคะเพราะว่า มันจะเป็นช่วงเดือนเปิดทางให้กับท่านนี้ได้แสงสว่างได้ประสบความสำเร็จเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดทางให้กับท่านนะคะ โอเคเรื่องการงานการเรียนดีมากๆเลยนะคะต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินนะคะ นี้ดวงชะตาของท่านก็เหมือนบุญหนุนนำเหมือนฟ้าเปิดทางอีกนะคะ พอมาสู่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านธุรกิจการงานดีนี่การเงินของท่านก็ดีนะคะ การเงินหนึ่งละการเงินมาจากด้านการงาน งานนี้สร้างเงินให้กับท่านได้ดีมากๆเป็นกอบเป็นกำมากๆเลยนะคะ งานสร้างเงินเงินสร้างงานดังนั้นโชคลาภของท่านนอกจากจะมีจากด้านการงานแล้วนะคะไม่ว่าท่านจะจับงานอะไรก็ตามมันสร้างเงินสร้างทองให้ท่านนี้ได้เป็นกอบเป็นกำมากๆเลยนะคะ ทีนี้ นอกจากเงินมาจากงานแล้วท่านก็ยังมีโชคลาภพิเศษอีกนั่นก็คือช่วงเดือนพฤษภานี้ ดวงจังหวะดวงของท่านนี้มัน มันมันเหมือนว่าฟ้าเปิดทางให้จริงๆเพราะว่าตัวท่านนี้จะมีพลังจิตพิเศษมี sixth sense หากท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะในพวกซื้อลอตเตอรี่หรือว่าเล่นหุ้นหรืออะไรก็ตามที่ท่าน คล่องตัวนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภานี้ ท่านสามารถกระทำได้และประสบความสำเร็จดีนะคะ และในช่วงระหว่างเดือนพฤษภานี้ ท่านนี้จะเกิดการแบบว่ามี sixth sense จากนิมิตฝันก็ได้หรือจากคาดคะเนก็ได้นะคะ มันจะประสบความสำเร็จฝันก็เป็นจริงฝันก็แม่นคาดการใดมันมักจะเป็นจริงนะคะ ดังนั้นหากท่านที่ชอบเสี่ยงโชคภายในเดือนพฤษภานี้ท่านท่านโชคดีมากๆเลยนะคะ เสี่ยงโชคได้เลยนะคะ <coughs> โอเคการเงินก็ดีการงานก็ดีแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านแห่งความรักนะคะ ด้านความรักก็ดี ก็ดีแต่ว่ามันก็อาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างเป็นบางช่วงบางเรื่องนะคะ ทีนี้ว่าแม่หมอจะมาแยก ความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่งความรักสำหรับคนโสด สองความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ คนโสดก่อนหน้านี้หากแม้นว่า ท่านยังไม่มีใครมารักมาชอบท่านยังเป็นโสดอยู่ยังซิงเกิลอยู่นะคะ ดังนั้นพอมาสู่เดือนพฤษภาคม ตัวท่านนี้ก็จะดูดีมีเสน่หามากๆเลยนะคะ มีความสวยสดงดงาม คุณที่เป็นท่านผู้ชายก็จะหล่อเหลามีเนื้อหอมก็จะมีเมตตามหานิยมยิ่งนักนะคะ ดังนั้นภายในเดือนพฤษภานี้หากยังไม่มีใครมารักมาชอบมาขายขนมจีบ ก็จะมีคนมาขายขนมจีบก็จะมีคนมารักมาชอบ หรือท่านที่เป็นผู้ชายเมื่อไปรักใครไปชอบใครไปจีบใครมันก็จีบติดได้ง่ายมีสามารถที่จะจีบติดได้ง่ายมีความรักมากมายหลากหลายเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาเลยนะคะเป็นช่วงที่ดวงดีมีเสน่หามากเนื้อหอมมากๆนะคะ เป็นช่วงที่ท่านได้เป็นปลื้มในความสวยสดและความหล่อเหลาของท่านดีมากๆเลย ดังนั้นหากใครยังไม่มีแฟนพอมาเดือน พฤษภานี้มีแน่นอนเลยนะคะ หรือท่านที่มีคู่รักมาก่อนหน้านี้นะคะ ดังนั้นความรักความผูกสัมพันธ์ระหว่างท่านกับคู่รักในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มันก็รู้สึกว่ามันโอเคมันดีมัน เข้ามีการเข้าอกเข้าใจกันดี มีความสดชื่นหอมหวานสวีทหวานกันดีมากๆเลยนะคะ ช่วงเดือน พฤษภานี้ ท่านที่ มีคู่ดังนั้นภายในช่วงเดือน พฤษภานี้หากท่านต้องการที่จะ ตกลง แต่งงานมั่นหมายก็สามารถที่จะกระทำได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งความรักสำหรับคนที่มีคู่นี้นะคะ ที่แม่หมอบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่มีพอมาเดือนนี้มันมีความรักมากมายหลากหลายเข้ามาเลยนะคะ ดังนั้นความรักที่เข้ามาใหม่นี้มันก็มีทั้งคนใหม่ที่ยังไม่รู้จักเข้ามามาขายขนมจีบมาจีบท่านและพร้อมกันนั้น ก็จะมีความรักจากคนรักเก่าที่เราเคยเลิกกันไปห่างเหินกันไปหวนกลับมาเอาความรักมาหาท่านอีกคนรักเก่าก็จะหวนกลับมาหาท่านอีกนะคะในช่วงเดือนพฤษภานี้ มันเป็นช่วงจังหวะดวงความรักที่ดีดีไปหมดเลยนะคะทั้งรักใหม่รักเก่ามันก็มาพร้อมๆกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาตรวจเช็คความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่แม่หมอก็เคยบอกเอาไว้แล้วว่า หมายถึง คนที่แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงานคนที่จดทะเบียนหรือว่าไม่ได้จดทะเบียนก็ได้นะคะแล้วมาอยู่รวมกันนี่แหละคือความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ดังนั้นเรามาดูสถาบันครอบครัว สำหรับคนที่มีคู่ในเดือนพฤษภานี้ก็ดีโอเคมั่นคงดี มีความเข้าอกเข้าใจกันดีมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันมีการทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันให้ ดีต่อกันแล้วก็ยังให้ความเห็นอกเห็นใจ จาก เดือนที่ผ่านมา ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่เดือนที่ผ่านมาหากแม้นท่านยังมีปัญหาติดขัดขัดใจน้อยอกน้อยใจซึ่งกันความรักยังไม่ราบรื่น พอมาสู่เดือนพฤษภานี้ท่านก็เห็นสิ่งที่มันไม่ดีแล้วในเดือนที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาความรักท่านที่มีคู่อาจจะทำให้มีความเจ็บปวดบ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องการไม่เข้าอกเข้าใจกันแต่พอมาสู่เดือนพฤษภานี้ มันที่ผ่านมามันเป็นบทเรียนดังนั้นมาสู่เดือนพฤษภาท่านก็สามารถที่จะ มาจับเข่าคุยกันได้และ มาจับเข่าคุยกันได้แล้วมาทำความเข้าใจกันได้แล้วทำให้ท่านทั้งสองนี้มีความสุขดีมากๆเลย แต่ว่าก็ไม่ได้สวีทหวานมากนะเพราะว่า ถึงแม้ว่าความรักจะดีก็ตาม แต่ก็มั่นคงดี ที่ว่าไม่สวีทหวานนั้นก็หมายความว่า ตัวท่านและคู่ครองของท่านทั้งภรรยาและสามี ต่างก็ มีแนวคิดที่จะสร้างงานสร้างเงินสร้างเงินพยายามที่จะสร้างเงิน เพื่อที่จะมาสร้างหลักปักฐานให้มันดีขึ้นดีขึ้นมั่นคงดียิ่งขึ้น ดังนั้นก็มีไม่ค่อยจะมีเวลามากที่จะมาสวีทหวานกัน แต่ก็ดีต่อกันนะคะ นี่คือความรักสำหรับคนมีคู่ก็ยังอยู่ในช่วงว่า ได้เป็นปลื้มทั้งใจและกายดีอยู่นะคะ ไม่ได้ตึงเครียดอะไรเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์นะคะ ภายในช่วงเดือนพฤษภานี้ท่านที่เกิดราศี มังกรนี้ก็ไม่มีเคราะห์อันใดนะคะ สุขภาพร่างกายของท่านนี้ก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ หากแม้นว่าท่าน ที่เคยมีโรคภัยประจำตัวอยู่ พอในช่วงเดือนพฤษภานี้ ท่านลองไปตรวจเช็คดูตามที่หมอนัด ก็ปรากฏว่าสุขภาพร่างกายของท่านที่มันเป็นอยู่ มันก็จะเป็นอยู่ในเกณฑ์ปกติดี ไม่มีร้ายแรง ไม่มีเป็นหนักนะคะ ก็ยังทรงตัวดีอยู่นะคะ และหากในช่วงเดือน พฤษภานี้ตัวท่านนี้ก็ยัง เรื่องภัยพยันอันตรายต่างๆ มันก็ไม่สามารถที่จะเข้ามากล้ำกายของท่านได้เลย เป็นช่วงที่ท่านนี้ มีมีโชคชะตาหมายถึงว่ามีอำนาจวาสนา มีบารมีสูง ดังนั้นบุญกุศลหรือบารมีสูงที่ท่านมีในช่วงเดือนพฤษภานี้ มันสามารถที่จะขจัดศัตรูหมู่มารร้ายใดๆทั้งหลายได้ออกไปหมดสิ้นเลย ไม่มีใครกล้าที่จะมาทำร้ายอะไรท่านได้เลย ท่านสามารถที่ เอาชนะศัตรูคู่แข่งใดๆทั้งหลายได้เลยดียิ่งเลยนะคะ ในช่วงเดือน พฤษภานี้ ดังนั้นแม่หมอขอแนะนำว่าขอให้ท่านหมั่นพยายามทำบุญทำทาน สวดมนต์แผ่เมตตาและอุทิศส่วนบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรมนต์ดำทั้งหลายทั้งหลายนั่นแหละมันจะเสริมบุญบารมีให้ท่านนี้ สามารถที่จะขจัดสิ่งมืดมนขจัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆ แล้วท่านก็สามารถที่จะได้เป็นหนึ่ง สามารถที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ โอเค ด้านข้อสรุปแล้วก็ไม่มี ที่เรามาดูช่วงระหว่างดวงของท่านประมาณ ปลายปลายเดือนพฤษภาคือช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะ ช่วงนั้นการเงินของท่านก็ดี การเงินมันก็สะพัดมาดีมากๆเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วดวงของท่านในช่วงเดือนพฤษภานี้ ไม่ว่าท่านจะจับอะไรไม่ว่าท่านจะทำอะไร ในช่วงเดือนพฤษภานี้มันดีไปหมดในด้านการเงินการทองนะคะท่านจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลยนะคะบางทีก็การเงินก็มาจากช่องทางนั้นเงินเงินมาจากช่องทางนี้หรือบางท่านที่ไม่มีงานทำ ท่านก็ยังมีโชคลาภแห่งการเงินอยู่นะคะมันจะเป็นในรูปแบบนี้เป็นช่วงจังหวะดวงการเงินมันพุ่งดีพุ่งดีมากๆเลยนะคะ โอเคปัญหาด้านการเงินก็ไม่มี เคราะห์ก็ไม่มี เคราะห์ก็ไม่มีนะสรุปแล้ว ท่านที่เกิดในราศีมังกร ดวงชะตาของท่านนี้ดีมากๆเป็นช่วงจังหวะดวงปังปังดีทุกเรื่องเลยนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภดีมากเคราะห์ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญทำทานสวดมนต์ แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญให้เจ้ากรรมนายเวรและมนต์ดำอย่าลืมนะคะเพื่อสร้างเสริมบุญบารมีของเราได้กล้าแกร่งแข็งแรงและ คิดการใดก็จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะโอเค การตรวจเช็คดวงชะตาครั้งนี้แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ การที่จะแม่นยำมากๆหมดทุกคนมันก็ไม่ใช่เพราะว่าแต่ละคน วันเดือนปีเกิดไม่ตรงกันและบุญบารมีก็ไม่เท่ากันนะคะ จะแม่นมากแม่นน้อยก็อยู่ที่บุญกุศลที่เราสร้างนะคะ ดังนั้นเมื่อทุกคนที่เกิดราศีมังกรในช่วงเดือนพฤษภามีโชคมีลาภดีแล้วเป็นปลื้มดีแล้ว ก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะช่วยมาเป็น เอฟ ซี ของแม่หมอประจำประจำนะคะเพราะว่า แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาทุกทุกเดือน ตรวจเช็คดูดวงชะตาทุกทุกเดือนทุกๆปีทั้งสิบสองราศีเลยนะคะ ราศีนี้เป็นราศีมังกรราศีแรกประจำเดือนพฤษภานะคะ ทีนี้ เราก็จะมาพบกันอีกครั้งในราศีมังกรคือในเดือนมิถุนายนนะคะอย่าลืมกดติดตามมาเป็น เอฟ ซี แม่หมอประจำแล้วท่านก็จะไม่ได้พลาดการเช็คดูดวงชะตานี้เปรียบเสมือนเป็นแสงไฟฉายส่องนำทางไม่ให้ท่านนี้ได้ติดขวากหนามได้เอานำเอาปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ได้มาแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ จากทุกข์มากมันก็จะกลายเป็นทุกข์น้อยนะคะ และหากใครมารับชมรับฟังคลิปวิดีโอแม่หมอนี้ หากใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาโดย ดวงส่วนตัวของเราแล้ว ก็เพื่อให้เกิดความขลังความฉมังความแม่นยำก็มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้าน หรือหากใครไม่สะดวกมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้าน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ มันความขลังความฉมัง มันก็แม่นยำเหมือนกันนะ เพราะว่าท่านก็จะสามารถเลือกไพ่ได้ด้วยตัวของท่านเองนะคะ หรือหากท่านไม่สะดวกมาดูดวงที่บ้านไม่สะดวกดูทางออนไลน์ ก็รับชมรับฟังคลิปนี่แหละ หากท่านมีปัญหามากจริงๆ ก็คอมเมนต์เขียนมาถามแม่หมอ บอกวันที่เดือนพศของท่านเกิด แล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามในในเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะรู้ แม่หมอพร้อมยินดีที่จะตอบคำถามให้ตอบคำทำนายให้นะคะ โอเคเมื่อท่านเข้าใจอย่างนี้แล้ว อย่าลืมกดติดตามแม่หมอด้วยนะคะ และแม่หมอก็จะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็โทรมานะคะ ใครมีปัญหาอะไรโทรมาต้องการอยากดูดวงก็โทรมานะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆทท่านที่เป็นคนไทย ทั้งคนไทยที่ประเทศไทย คนไทยที่ต่างประเทศ พร้อมกับ เอฟ ซี ต่างชาติต่างประเทศหลายประเทศที่เข้ามารับชมรับฟังที่เป็น เอฟ ซี แม่หมอ แม่หมอขอขอบคุณเป็นอย่างมากด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคน Thank you so much. Thank you so much. โอเค บ๊ายบาย